สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คลิปนี้เป็นของราศีตุลนะคะ ถ้าใครสนใจเช็คดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้รายละเอียดอยู่ในช่อง description ด้านล่างนะคะ ราศีตุลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นยังไงนะคะ Hermit Nine of Swords Eight of Swords โอ้โห King of Swords ดาบมาเต็มเลยนะ นะ ดาบอีก Ace of Swords เออ โอเค Be Candid Splendor ปีหน้านะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย มองว่า โอเค เอ่อ มันจะเป็นปีที่คุณค่อนข้างจะมีความใจร้อนนะ คือมีความใจร้อน มีความมุทะลุดุดันนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาอะไรเข้ามาให้คุณต้อง ต้อง ต้องได้โชว์ความดุดันของตัวเองออกมา คือนิ่งมานานแล้ว คือมันเหมือนกับ จริงๆแล้วคุณไม่ได้อยากมีเรื่อง ไม่ได้อยากมีปัญหา ไม่ได้อยากจะอะไรกับใครหรอก แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าปีหน้าให้ให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดนิดนึงนะคะ เอ่อ ทั้งการกระทำและคำพูดนั่นแหละ แต่ว่าโดยเฉพาะดอกจันไว้หน่อย โดยเฉพาะคำพูด เพราะเรารู้สึกว่าปีหน้าคุณจะเป็นคนที่แบบผงผางมากขึ้น หรือว่าพูด พูดอะไรที่มันออกจากใจมากขึ้นน่ะ จะไม่ค่อยเก็บละ คือก่อนหน้านี้อาจจะมีความแบบขี้เกรงใจ หรือว่ามี มีความแบบ เอ่อ เก็บบางสิ่งบางอย่างอะไรที่ อะไรที่ ไม่ดีไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ย แต่ในปีหน้ามันเหมือนกับคุณมีความเด็ดเดี่ยวมีความเด็ดขาดมีความกล้าพูดกล้าทำมากขึ้น ถึงบอกว่าดูดูมีความดุดันอะดูมีความมุทะลุอะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคำพูดอะคือโอเคการพูดตรงปากกับใจตรงกันมันดีนะคะพูดตรงกับสิ่งที่คิดอะมันดีแต่ว่าเรื่องบางเรื่องมันไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างก็ได้ เออ คือไม่ไม่ได้บอกไม่ได้บอกว่าให้โกหกแต่บางเรื่องไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้นะคะให้คิดก่อนพูดดีๆหน่อยแล้วก็แต่ว่าจริงๆอะตัวคุณก็ค่อนข้างมีสติแหละแต่มันจะมีเหตุการณ์หรืออะไรบางอย่างอะบางช่วงบางจังหวะอะค่ะที่ที่ทำให้คุณแบบ รู้สึกว่า เหมือนอยากไฟอะเหมือนอยากสู้อะเออแล้วก็ ปีหน้ามันจะเป็นปีที่คุณใช้ความคิดค่อนข้างเยอะนะคะ ใช้ความคิดแล้วได้ออกแรงเยอะด้วย ในหลายๆเรื่อง อืม มีความกลัวมีความกังวล ในบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าเอาแหละคุณก็เอาชนะความกลัวของคุณได้เดี๋ยวคุณจะเอาชนะความกลัวของคุณได้ แนะนำอย่างหนึ่งว่า หนึ่งให้มีสติให้มากๆอย่าลนอย่าโลก เออและสองก็คือคิดให้เยอะๆ และคิดก่อนพูดด้วย อืม แต่จริงๆอ่ะปีหน้าคุณจะเป็นอะไรที่แบบคิดมากคิดเยอะอยู่แล้วนะคะคิดเยอะ แล้วก็บางคนอาจจะมีช่วงที่แบบ โลกส่วนตัวอะไรอย่างนี้ก็มีอยากอยู่คนเดียวเงียบๆเพราะว่าเบื่อความวุ่นวายไง ปีหน้ามันอาจจะเจอความวุ่นวายในชีวิตหรือเจอปัญหาอะไรหนักๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีช่วงที่คุณแบบ อยากปลีกวิเวกอะอยากหลบไปพักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่การตัดสินใจของคุณจะค่อนข้างเด็ดขาดชัดเจน แล้วก็ เป็นการตัดสินใจที่ดีมีสติมันเหมือนกับคุณคิดมาแล้วอ่ะคุณทบทวนมาแล้วว่าโอเค เลือกทางนี้แหละดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ไม่ได้หุนหันพลันแล่นไม่ได้เลือกโดยใช้อารมณ์หรือความรู้สึกเป็นหลักเพราะไพ่ดาบออกมาเป็นเรื่องของความคิดนะคะ เหมือนคุณใช้ความคิดค่อนข้างเยอะในการตัดสินใจ ครอบครัว Family อ่ะ Mask โอ้มีโชคลาภนะคะอ่ะเรื่องดีๆก็มีเรื่องเรื่องไม่ดีก็มีนะคะเรื่องที่ต้องระวัง เรื่องที่ต้องระวังก็คือ เรื่องความไว้ใจคนอื่น อ่า คือคุณจะเจอทั้งคนที่ดีและไม่ดีนะคะ คนที่จริงใจคนที่และคนที่ไม่จริงใจเข้ามาในปีหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยดูให้ดีๆ บางคนเนี่ยหวังผลประโยชน์ บางคนเข้ามาจริงใจกับคุณ อ่ะ ให้ค่อยๆดูไปนะ ค่อยๆดูไปไม่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหน รูปแบบเพื่อน รูปแบบแฟน เข้ามาจีบหรือเข้ามาในลักษณะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย ให้ค่อยๆดูคนแล้วก็อย่างที่บอกอะอะไรที่อะไรที่มันไม่ดีอะไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างก็ได้นะ คือรู้เขารู้เราแต่มันไม่จำเป็นต้องพูด ไม่จำเป็นต้องบอกว่าเออฉันรู้อะไรหรือคิดยังไงอะไรเงี้ยไม่ต้องไม่ไม่ต้องบอกพูดไม่ต้องไม่ต้องพูดออกมาเยอะนะคะ เก็บเอาไว้บ้าง อ่ะทีนี้มาเรื่องดีๆบ้าง มีเรื่องของโชคลาภเข้ามานะคะ เอ่อ อาจจะมีโชคลาภลาภลอยอะไรแบบฟลุกๆนะคะ บางคนอาจจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย ถูกรางวัล หรือได้รับรางวัล ได้รับมรดก ได้รับสิ่งของมีค่าก็ได้ อ่า บางคนอาจจะได้เป็นแบบของชิ้นเล็กๆก็ได้ พอหอมปากหอมคอ บางคนอาจจะโชคดีหน่อยก็ได้ของใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยอาจจะมาจากครอบครัวก็ได้ ครอบครัวอาจจะเป็นคนให้ก็ได้นะคะ คนในครอบครัวให้ ส่วนเรื่องครอบครัว ถ้าคุณมีปัญหาคุณมีความทุกข์ใจอะไรนะ อย่าลืมว่าคุณมีครอบครัวอยู่นะ หันหลัง หันกลับไปมองครอบครัวนะคะ อย่าคิดว่าคุณอยู่ตัวคนเดียวนะ เพราะว่าในปีหน้ามันจะมีอารมณ์ที่คุณแบบรู้สึกว่าเบื่อหน่าย รู้สึก เจอแต่ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย อยากอยู่คนเดียว อยากอยู่เงียบๆ ไม่อยากเจอใคร แต่จริงๆอ่ะ มีคนที่รักคุณรออยู่นะ อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีใคร อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีใครรักนะ โอเค อ่า เดี๋ยวมาดูเจาะไปทีละเรื่องนะคะ อ่า เรื่องของงาน เรื่องของการงานเป็นยังไง อืม การงานดีเนี่ย บางคนอาจจะโชคดีในเรื่องของการงานก็ได้ เช่นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของคุณ หรือว่าการเติบโตในหน้าที่การงานของคุณ โอเค มันดีกับตัวคุณ แต่มันก็อาจจะไปขัดแข้งขัดขาใคร หรือไปทำให้ใครหมั่นไส้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ ไม่ได้บอกให้ระวังอ่ะ ไม่ต้องระวังหรอกนะคะ แต่ว่าให้ ให้ทำความเข้าใจว่า เออ มันเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็ไม่ต้องไปคิดมาก แค่นั้นพอ ให้คิดแค่ว่ามันไม่มีหรอกที่ ทุกคนจะมาพอใจเราหรือว่า รักเรา หรือแฮปปี้มีความสุขกับเรายินดีกับเราทุกคนอ่ะ มัน มันยากนะคะ ร้อยพ่อพันแม่ บางคนเขาก็หวังดี บางคนเขาคิดดี บางคนเขาเห็นเราประสบความสำเร็จแล้วเขามีความสุข เขายินดีกับเราด้วย ด้วยใจจริง แต่บางคนก็อาจจะมีแบบหมั่นไส้ อิจฉาริษยาอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้น อะไรที่เป็น toxic อ่ะ ก็ไม่ต้องไปใส่ใจ ไม่ต้องไปสนใจ ตัดทิ้ง ตัดได้ก็ตัดนะคะ อ่ะ เอาเป็นว่าการงานของคุณดีโดดเด่น จนอาจจะเป็นที่แบบสะดุดตาหรือทำให้ใครหมั่นไส้ก็ได้ การเรียน โอเค การเรียนเนี่ยมีโอกาส มีโอกาสดีๆเข้ามา เช่น โอกาสได้ศึกษาต่อ อาจจะมีการไปเรียนต่ออะไรก็แล้วแต่อาจจะได้ทุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีคนมาเสนอให้ อ่ะ ลองชิงทุนสิ เนี่ย โปรไฟล์ดีนะ น่าจะได้นะ ความสามารถเราโอเคนะ น่าจะลองดูนะ อะไรอย่างเงี้ย จะมีคนมาเสนอโอกาสอะไรบางอย่างดีๆให้ แต่ว่ามันจะ เป็นตัวเราอะที่ที่มีความกังวล มีความกลัว บางคนกลัวแบบ คงไม่ได้หรอกมั้ง หรือบางคนอะติดนู่นติดนี่ เช่น เอ่อ มีทุนให้ไปเรียนเมืองนอก อันนี้สมมุตินะ อาจจะได้รับทุน มีคนมาเสนอทุนให้ว่า อ่ะ เนี่ย เอาทุนนี้ แล้วไปเรียนเมืองนอก แต่ตัวคุณเนี่ย ถามว่าโอกาสเนี้ยดีไหม ดี คุณก็รู้ แต่ว่าคุณมีความกังวล เฮ้ย จะไปอยู่เมืองนอก จะอยู่ได้หรอ เอ้ย แฟนก็อยู่ตรงนี้ ถ้าไปตรงนู้น มันจะต้องเลิกกันไหม ห่วงครอบครัว ห่วงแฟน ห่วงนู่น ห่วงนี่ อะไรอย่างเงี้ย มีความกังวลเต็มไปหมดแบบ โอกาสดีๆ ก็รู้แหละว่าดี แต่ก็จะรับไม่รับ มัน มันเป็นอะไรที่คุณกังวล เป็นอะไรที่กลัว เห็นไหม แปดดาบ ตรงนี้ก็แปดดาบเหมือนกัน คุณคิดมาก นะคะ ปีหน้ามันเป็นปีที่คุณคิดมาก คิดเยอะอยู่แล้ว มีความกังวลเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ะ ให้รู้ทันตัวเองนะ แล้วก็ลดได้ก็ให้ลดนะคะ ต่อไปในเรื่องของการเงินบ้าง โอ้โห สามดาบออกมา การเงิน อืม อ่ะ แสดงว่าออกมาแบบนี้เนี่ย สามดาบ Devil แล้วก็ Queen of Pentacles มีรายได้เข้านะคะ มีรายได้เข้า อย่างที่บอกอะ บางคนมีโชคมีลาภ มีรายได้เข้ามาตลอด ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะ รายได้อะ มีเงินเข้ามาเยอะนะคะ แต่ว่า ก็ อาจจะต้องใช้ออกไปเยอะ หรือว่าบางคนน่ะ พยายามจะเก็บ มีเงินเข้ามาอ่ะก็อยากจะเก็บแหละ แต่ว่ามันเก็บไม่อยู่ เก็บไม่ได้ มันมีเรื่องให้ต้องใช้ บางคนให้ระมัดระวังด้วยนะ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพนะคะ ก็คืออาจจะมี การเจ็บป่วย เจ็บไข้ได้ป่วย ต้องเอาเงินไปรักษาตัวเองอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นคนใกล้ตัว คนในครอบครัวอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน อืม แต่เรามองดูว่ามันปีหน้าคือคุณไม่ค่อยพอใจในเรื่องของการเงินของคุณ ทั้งๆที่มันมีรายได้เข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นกอบเป็นกำอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมี มีปัญหาเกิดขึ้นก็คืออ่ะรายรายได้ไม่พอรายจ่ายอะไรอย่างเงี้ย รายจ่ายเยอะไปหน่อย หรือว่ามีเรื่องฉุกเฉินให้คุณต้องใช้จ่ายออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาเรื่องความรักบ้าง โอ้โห อ่ะ ความรัก อย่างน้อยๆความรักก็ดีนะคะ <laughs> ความรักดี อ่ะ โอเค บางคนเนี่ย คนโสดมีโอกาสสละโสดนะ คนโสดเสน่ห์แรงนะคะ มีเสน่ห์ค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะแบบมีคนเข้ามา มีคนเข้ามาสนใจค่อนข้างเยอะ แต่คุณ คุณจะเลือกหรือไม่เลือก คุณจะเปิดใจหรือไม่เปิดใจอันเนี้ย เป็นเรื่องของคุณ เป็นสิ่งของคุณ แต่ว่าคุณเสน่ห์แรง มีคนสนใจ มีคนอยากเข้ามาทำความรู้จัก แต่มันมีโอกาสสูงนะ ที่คุณอ่ะจะได้สละโสด คืออาจจะเจอคนถูกใจ เจอคนที่สามารถพัฒนาต่อยอดไปได้ ได้คบกันนานๆ หรือได้ลงตัว ได้ลงเอยนะคะ อ่ะ อันนี้คนโสด อ่ะ ต่อไปมีคนคุย มีคนคุย ความสัมพันธ์คืบหน้า ความสัมพันธ์เดินหน้านะคะ เห็นอนาคตร่วมกันแล้ว พัฒนาเปลี่ยนจากคนคุยไปเป็นแฟนนะคะ แล้วก็คนมีคู่ คนมีแฟนอยู่แล้วเนี่ย อาจจะมีแบบเรื่องข่าวดีนะคะ อาจจะได้แต่งงแต่งงานเนี่ยเห็นไหมไพ่ครอบครัวขึ้นมา อาจจะได้สร้างครอบครัวก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจเป็นสามีภรรยากันอยู่แล้ว ก็รักกันดี ครอบครัวอบอุ่น มีความสุขดีนะคะ อาจจะติดอยู่นิดนึง เอ่อ จะเตือนนิดนึงนะคะ ทุกความสัมพันธ์ ทั้งคนโสด คนมีคู่ เอ่อ คนโสดนะไม่เป็นไร แต่คนถ้าสมมุติเริ่มมีคนเข้ามาแล้วอย่างเงี้ย อืม เริ่มมีคนเข้ามาทำความรู้จัก เริ่มมีคนเข้ามาอยากเข้ามาพูดคุย อยาก อยากจีบอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันเนี้ยฟังได้ อาจจะเริ่มมีปัญหานี้ เอ่อ คนโสด คนมีคนคุย แล้วก็คนที่มีคู่ ให้ระมัดระวังเรื่องของความคิดมาก ความขี้ระแวง สิ่งที่คุณปรุงแต่งขึ้นมาเอง คุณคิดเอง คิดเองเออเอง กลัวเอง กังวลเองนะคะ อะไรที่มันยังไม่เกิด อย่าเพิ่งไปคิดล่วงหน้า แล้วก็อย่าเพิ่งไป judge ใคร โดยเฉพาะคนโสด เวลามีคนเข้ามา คุณกำลังเสน่ห์แรงไง มีคนเข้ามา แต่อย่างที่บอกว่า มันจะมีคนมากหน้าหลายตาเข้ามานะคะ ก็ดูดีๆ บางคนจริงใจ แต่บางคน ก็จริงโจ้ <laughs> บางคนก็อาจจะแบบว่าใส่หน้ากากนะคะ อ่า อาจจะหวังอะไรที่ ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูดีๆ แต่คนดีๆก็มีเหมือนกัน ทีนี้ อย่าไปกลัวมาก อย่าไปกังวลมาก ลองเปิดใจก่อน อย่าเพิ่งไปจัดคนอื่นทั้งๆที่ยังไม่ได้คุยกันเลย ยังไม่ได้ทำความรู้จักกันเลย คุณก็ไปตัดสินเขาแล้วว่าเขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ลองคุยก่อน ลองเปิดใจก่อน ทำความรู้จักก่อน ส่วนคนที่แบบมีคนคุยอยู่แล้ว อย่าไปคิดมาก อย่าไปกังวลแบบ เอ้ย ทำไมตอบช้า ทำไมไม่ค่อยรับสาย ทำไมช่วงนี้ห่างเหิน ทั้งๆที่เขาห่างไปแค่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย หรือเขา เขาอาจจะเผลอหลับอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือว่าช่วงนี้เขาอาจจะยุ่งเรื่องงาน ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งไปคิดมาก อย่าเพิ่งคิดเกินเลย เออ เห็นเขาคุยกับใคร เห็นเขาคุยกับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบเป็นเพื่อนต่างเพศหน่อย อ่ะ กิ๊กแน่เลย แอบมีอะไรหรือเปล่า เนี่ย มันจะเป็นจิตปรุงแต่งแบบเนี้ย ให้ระมัดระวังให้มากๆนะ ไอ้เรื่องแบบนี้ แต่จริงๆอ่ะ ภาพรวมมันไม่มีปัญหา เออ แต่เพราะว่า เราเห็นแปดดาบออกมา แล้วก็คุณมีเรื่องของความคิดเข้ามา ภาพรวมของคุณนะคะ ในปีหน้า เพราะฉะนั้นเราเรากังวลคุณเรื่องความคิด อืม ความคิดที่ เป็นความคิดในเชิงอคติด้วยอ่ะ เป็นความคิดที่ไม่ได้คิดในแง่บวกอ่ะ เป็นคิดในแง่ลบอย่างเงี้ยนะคะ มันก็อาจจะแทนที่มันจะราบรื่น มีความสุข มันก็อาจจะมีปัญหาได้ โอเค ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ